สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map นักล่าเดี่ยวนะครับ หรือ solohunters นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับตัวผมนิดนึง ไม่แน่ใจว่าผมเล่นไปนานแค่ไหน แต่ก็ไม่ได้นานมากมายนะทุกคนช่วงแรกๆอ่ะพลังอ่ะอาจจะดันช้านิดนึงครับแต่พอเราแบบเล่นไม่ได้สักพักนะพลังแบบขึ้นพบห้ามพบห้ามเลยครับ ซึ่งแน่นอนแหละทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาโชว์อาวุธเคียวนะครับว่าดีไหมควรสุ่มหาดีไหมหาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวก็จะมาบอกเกมนี้เนี่ยเขาจะมีเป็น skill ด้วยนะเหมือนแบ่งอ่ะทุกคนใครอยากเป็นสาย skill ก็ไปเล่นสาย skill ได้นะครับไปเก็บเอ่อ skill ปลดล็อก skill เอานะครับแต่ตอนนี้ผมมาสายเคียวล้วนเลยปลดล็อก skill ครบแล้วเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูว่าคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปสำหรับเอ่อวิธีการหาก่อนขออนุญาต warp กลับไปจุดแรกครับสำหรับวิธีการหาเคียวก็คือ ตรง rune ตรงนี้นะทุกคนหรือว่าการอัญเชิญพลังนะครับในการอัญเชิญพลังเนี่ยก็จะมี skill กดนะครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้จะเป็น skill กดส่วนอันนี้ที่เป็นตำนานสีแดงผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น skill กดหรือว่าอะไรนะครับแล้วก็จะมีอันนี้ดาบศักดิ์สิทธิ์ซึ่งดาบศักดิ์สิทธิ์ผมคิดว่าน่าจะเป็นอาวุธเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมสุ่มเคียวอ่ะผมได้ระดับตำนานนะแต่ตอนนั้นอ่ะเขาเป็นเงาของเคียวนะครับก็เลยแบบได้อันนี้มานะทุกคนซึ่งผมว่าดีมากเลยนะนะครับแล้วเขาก็จะมีเหมือนของเป็นซองจินวูอ่ะทุกคนแล้วก็มีรู้สึกว่าน่าจะสูงกว่านี้นะครับน่าจะเป็น secret ทุกคน ศูนย์จุดหก แต่ไม่รู้ว่าอะไรนะครับคือส่วนมากตรงกลางเนี่ยที่เป็นระดับตำนานเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอาวุธนะครับส่วนทางแบบเนี่ย ตำนานสีเหลืองหรือหายากเนี่ย ก็จะเป็น skill กด มั้งนะทุกคนแต่ผมก็ไม่ค่อยได้สุ่มนะครับอันนี้จะเป็นวิธีการหาเคียวนั่นเองนะทุกคนนะครับอันนี้เราก็เลือกได้เลยนะทุกคนส่วนสำหรับ status status อันนี้เนี่ยตอนแรกผมแบบกะจะลองเล่นสาย skill นะก็เลยอัพนี้ซะเยอะเลยนะช่วงแรกนะแต่พอได้เคียวมาเท่านั้นแหละผมไปอัพค่าความแข็งแกร่งครับตอนนี้ก็มา defense ห้าสิบนะครับแล้วก็จะมาเป็นพลังพลังก็คือในการแบบเนี่ยหลอดสีฟ้าป้องกันก็คือเลือดเรานะครับส่วนความว่องไวคืออะไรครับ ความว่องไวก็คือเป็นวิ่งนะทุกคนเนี่ยเวลาวิ่งเนี้ยวิ่งธรรมดาเลยครับทำให้แบบคล่องตัวมากขึ้นนะแล้วก็ส่วนสำหรับตรงนี้ทุกคนอันนี้เนี่ยที่เป็นเริ่มใหม่เนี่ยเป็นคานะทุกคนอันนี้ผมยังไม่ได้สุ่มเพราะว่าเขาต้องใช้ Robux ในการสุ่มนะครับก็คือหนึ่งเก้าเก้า Robux นั่นเองนะครับในการสุ่ม ผมก็เลยยังไม่มีคานะในตอนนี้เพียวๆเลยครับแล้วก็แน่นอนทุกคนสำหรับวิธีการปลดปลดล็อก skill นะไม่ว่าจะเป็น skill กดหรือว่าจะเป็นของอาวุธระยะประชิดนะครับให้ทุกคนมาตรงนี้ก็คือเราต้องใช้อาวุธชิ้นนี้เนี่ยจากการ monster ตาม gate ตามดันนะครับได้ point มานะเป็น เอ็ม พี แล้วเราก็อัพเลยนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นจุดสำหรับอัปเกรด skill แล้วก็ไล่ไปทีละแถบเลยครับเราก็ลองดูว่าเอออยากได้ skill ไหนส่วนสำหรับเคียวหรอถ้าเป็นเคียวอัพอันไหนก่อนดีใช่ไหมสำหรับ skill ใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยผมมาอัพอันนี้ครับ combo กลางอากาศถามว่าดีไหมดีนะเป็น skill แบบปิดบอสนะครับแต่ผมว่าเอานี้ดีกว่านะครับอัพอันนี้ก่อนอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบบปลายเคียวไปข้างหน้านะทุกคนนะครับแล้วก็สามารถ warp ไปก็จะ warp ไปตามเคียวนั่นเองนะทุกคนแล้วก็อันนี้ครับเป็นแบบ วิ่งแล้วฟันรัวๆนั่นเองนะข้างล่างนี่ผมยังไม่ได้อัพเลยไม่รู้ว่ามี skill หรือเปล่าแต่ไม่น่ามีทุกคนน่าจะเป็นแบบการเพิ่ม damage นะครับ นะผมอัพแถวข้างล่างเลยดีกว่าเพิ่มความเสียหายของดาบขึ้นนี่ พอ skill เหลือๆครับดาบแรงมากทุกคนสรุปเรียกดาบหรือเคียวอะเดี๋ยวผมก็จะไปลง gate เลยตอนนี้ผมไปลง gate อยู่ที่เอ่อถ้ำมดมากกว่านะทุกคนนี่ครับมามุมนี้เดี๋ยวผมจะลงด่านนี้นะเดี๋ยวเราไป รีวิวเคียวกันนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับเผื่อใครแบบเอ้ยสุ่มดีหรือเปล่านะเคียวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมาเริ่มเลยนะครับผมก็จะใช้เซต combo ที่ผมใช้นะครับ เริ่มมาผมก็จะใช้ C นะครับในการเนี่ย อ้าว <laughs> โอ้ shift lock ไม่ทำงานนะอ่ะดูตัว R ครับก็เป็นฟันแบบรัวๆนะทุกคน แล้วก็ตัว F นะครับอย่างที่บอก combo กลางอากาศนี่อันนี้ดีมากนะครับแต่ปกติอะผมแบบสไลด์สไลด์สไลด์แล้วก็ปาดทีนึงก็จบแล้วนะครับก็แรงอยู่อะคือเคียวมันแบบข้ามพลังสูงเกินไงนะครับอันนี้ skill สำหรับปุ่ม C นะเห็นไหมพอปาแล้วก็ warp มานะครับ ผมจะใช้แบบเคลื่อนเคลื่อนที่อะทุกคนเห็นไหม เราจะฟาร์มได้เร็วขึ้นนะครับ เร็วแบบเร็วเวอร์เลยทุกคนนี่อันนี้ก็เคลียร์ไปนะครับเพราะว่า สำหรับ map นี้เนี่ยยิ่งเราจบด่านเร็วใช่ไหมภายในหนึ่งนาทีอ่ะเขาจะแบบได้เวลครับได้โบนัสเวลครับ ไปครับผมก็จะปา C ไปก่อนแล้วก็ตามด้วย F นะครับเพื่อปิด นี่เป็นประมาณนี้ทุกคน เป็นไง อันนี้ผมอธิบายไปด้วยก็เลยแบบอาจจะไม่ flow เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกรอบนึงเอาแบบพิวๆเลยไหมทุกคนแต่มันรู้พิวจริงหรือเปล่า <laughs> นี่ครับเห็นไหมหนึ่งนาทีนะครับก็จะได้โบนัสเวลแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับก็คือก็ไวสุดแล้วล่ะ เล่นจบเสร็จแล้วก็มาลุ้นกล่องเอาไปออกเลยแต่ผมออกเลย โอเคได้แหวนมาทุกคน มาเดี๋ยวเราอีกรอบหนึ่งทุกคนนะครับยืนอยู่กับที่เลย ยืนรออยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวประตูเกิด อันนี้เอาแบบพิวๆเลยนะทุกคนเอาแบบเร็วๆนะนี่ step ที่ผมใช้ฟาร์มเตรียมพร้อมหนึ่งสองสามฝากกด Like กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนไปครับเปิดด้วย skill C ฟื้วางไปกลางวงครับแล้วก็ผมจะ dash แล้วก็ตีธรรมดานะทุกคนนี่ครับหนึ่งจังหวะแล้วก็ไปอย่างนี้นะนี่ครับเมื่อกี้เคลียร์หมดหรือเปล่านะ นี่ครับหนึ่งจังหวะถ้าถ้าไกลเกินผมก็จะกด C นะครับเพื่อเคลี้ยงเห็นไหมทุกคนหลักการประมาณนี้ครับ คือเคียวเนี่ยอย่าไปกดตีรัวทุกคน นะเพราะว่าคือมันช้า อันนี้ผมพยายามแบบเล่นเร็วให้ทุกคนดูนะครับ นี่ เป็นไงแป๊บเดียวถึงบอสเลยไวไหมทุกคน แรงมากนะครับความจริงเนี่ยผมมีอาวุธระดับตำนานแบบ drop จาก จากมอนก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเขาแบบสู้เคียวไม่ได้นะ อาวุธอาวุธที่ drop จากตามด่านกับอาวุธที่สุ่มจากพลังอ่ะในตู้พลังอ่ะคือคนละเรื่องนะทุกคนคือต่อให้เป็นระดับเดียวกันแต่คนละเรื่องนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวนะ นี่ครับทุกคน เห็นไหมอาวุธเนี่ย คนละเรื่องเลยนะนะครับ ดู damage กับพวก skill อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดแบบ อ่าตีรัวๆให้ดูนะเป็นแบบ combo ของเคียวอ่ะเซตเคียวแบบคลิกธรรมดารัวๆเห็นปะเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่หายไปทุกคนเห็นปะเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเขาจะปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบเนี่ยอันนี้ผมกดรัวๆเลยนะทุกคนเห็นปะ เขาไม่ต่อเนื่องครับ เห็นไหม วิธีการที่เราแบบอยากต่อเนื่องแล้วเคลียร์มอนรัวๆนะทุกคนฟันหนึ่งทีครับแล้วก็ dash ฟันหนึ่งทีแล้วก็ dash เห็นไหมแค่นี้พอทุกคนนะครับไม่ต้องมาแบบ combo หมดเพราะว่ามันแบบมันช้าเนี่ยทุกคนดู นะครับ นี่ ปุ๊บ เรียกได้ว่าตีหนึ่ง dash หนึ่งนะครับนี่ประมาณนี้ นี่จะได้แบบเคลียร์มอนเร็วๆด้วยนะเพราะว่าเราตีช่วงนี้เราตีฮิตเดียวก็ร่วงละนะครับถ้าทุกคนจะไปเล่นแบบเนี้ยเต็มเซต combo เห็นปะมันจะมีจังหวะช้านะครับ อันนี้เรียกได้ว่าแจกเทคนิคกันนิดนึงนะครับ ไปดูซิเราจะได้อะไรโอ้ได้มีดมานะครับแต่ไม่ได้ใช้เลย ใช้เคียวยาวๆนะทุกคนแล้วก็แน่นอนทุกคนอันนี้เนี่ยเผื่อหลายๆคนอาจจะลืมหรือมองข้ามนะครับอย่าลืมนะในการอัปเกรดอาวุธนะครับเห็นไหมตรงนี้เลเวลผมเกือบเต็มแล้วนะเคียวผมอัพเกือบแบบเลเวลห้าสิบแล้วอันนี้ถึงไหม มันยังไม่ถึงนะทุกคนตอนนี้คือเลเวลสี่สิบเจ็ดเห็นไหมครับอันนี้เราคอยมาอัพด้วยนะครับจะได้เสริม damage แล้วก็พวกนี้ชงชุดก็ตามมีตามเกิดทุกคน <laughs> แต่นี้ผมได้หมวกมาจากเอ่อช่วงแบบค่าพลังประมาณ ห้าหกพัน มั้งทุกคนเป็นเกรด ห้าหกพัน เนี่ยแหละจำไม่ได้นะครับนี่ได้มีแบบความเสียหายด้วยนะแล้วก็มีแหวนอันนี้ผมได้มาหนึ่งวงทุกคนนะครับอันนี้เป็น skill ที่ผมสุ่มมาคือเกมนี้เนี่ยถ้าเราได้ของแบบซ้ำกันเนี่ยสามชิ้นเนี่ยเราจะสามารถแบบรวมได้รวมมาเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นแสงนะทุกคนมีแสงออกมา ถามว่าเก่งกว่าเดิมไหมก็เก่งกว่าเดิมนะครับได้ค่า status ที่เพิ่มมากขึ้นและนี่ก็จะเป็นสำหรับอาวุธเคียวนะทุกคนผมว่าเท่มากเลยนะเดี๋ยวเรามาโชว์ step กันอีกสักรอบนึงนะครับผมจะพยายามเล่นแบบให้พลิ้วที่สุดนะทุกคนไปครับ combo C ไปก่อน dash dash มาปาดนะครับแล้วก็ dash dash ปาดนะครับเดี๋ยวทุกคนก็จะชินเองนะนี่ครับ dash ปาด dash ปาดนี่นี่อย่างนี้เลยนะทุกคน เกมนี้น่าจะจำได้สักหลายๆรอบนะทุกคนไปครับกด C มาเพื่อแบบเขาเรียกอะไรย่นเวลานะครับ นี่ ไปครับ ปาดทีนึงแล้ววิ่งนี่ ปาดทีนึงแล้ววิ่งแล้วกด C มาปุ๊บนี่ปุ๊บถึงเลยเป็นไงครับทุกคน สุดยอดนะครับ <laughs> เตรียมตัวครับและปิดง่ายมากคือ damage เรามันเหลือจัดอะทุกคนตอนนี้เราได้แบบอาวุธเทพมาไงปุ๊บ warp ไปปุ๊บมาครับกด F combo เรียบร้อยครับภายในหนึ่งนาที สุดป่ะทุกคนโคตรเท่โคตรอันตรายครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนยังไงก็ฝากกด Like กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม โอ้ยโอ้โหอยู่ๆก็ได้มีดคู่ในตำนานมา